อะไรที่ทำให้ตัดสินใจมาพูดที่นี่ ทำไมวะที่นี่มันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องอาศัยคำว่าตัดสินใจในการเดินทางมาพูดอะนะ โอ้ยที่ที่แย่กว่านี้กูยังไปเลย นับภาษาอะไรกับที่นี่ในคุกในตารางยังไปสอนมาแล้วทำไมธนาคารจะมาไม่ได้อะนะมาได้หมดแหละตัดสินใจได้หมด อาจารย์เนี่ยชอบไปบรรยายธรรมที่ไหนก็ตามที่เขาเชิญไปเราไปถ้าไม่เชิญไปไปไม่ได้เขาเรียกจะสารแหน่ดังนั้นวิธีการคือเขาต้องเชิญเราจึงไป อย่างที่ที่อาจารย์ชอบที่สุดคือเอาจริงๆนะที่อาจารย์ชอบมากจริงๆนะคือในคุก ชอบมากเพราะอะไรเขานั่งฟังอาจารย์ด้วยความตั้งใจมากไม่ลุกไปไหนเลยทุกคนนั่งพื้นนะนั่งพื้นนั่งขัดสมาธิและเข่าชนเข่าก็จะนั่งกันเบียดเอียดเสียดและเป็นแถวตรงเป๊ะทุกคนนั่งหลังตรงขำก็ขำอะไรเงี้ยแต่ไม่มีออกแนวออกแนวเวลาเงียบก็คือเงียบเลยสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากลุกไปไหนก็ไม่ได้แม้แต่ไปเยี่ยวก็ไปไม่ได้เพราะถ้าเยี่ยวลุกปุ๊บโดนกระบองมันก็เลยนั่งนิ่งกันสนิทเลยอย่างเงี้ยนะชอบมากพวกเราเรียนแบบบ้างก็ได้นะลองดูเอาผู้บริหารยืนถือกระบองคุมอย่างเงี้ยนะก็น่าจะช่วยได้อยู่เหมือนกัน ฆ่าวัวหนึ่งตัวกับฆ่ายุงร้อยตัว อันไหนบาปกว่ากัน ฆ่าวัวหนึ่งตัวกับฆ่ายุงร้อยตัวไหนบาปกว่ากันจริงๆบาปเหมือนกันหมดฆ่ายุงร้อยตัวก็บาปร้อยครั้งฆ่าวัวหนึ่งตัวบาปครั้งเดียวแต่ปัญหาคืออกุศลที่มันติดในใจอ่ะมันติดนานขนาดไหนระหว่างการฆ่าสัตว์เล็กกับสัตว์ใหญ่เราว่าอะไรใช้ความพยายามมากกว่ากัน สัตว์ใหญ่ถูกต้องไหมยุงเนี่ยเอามือตีทีเดียวตายเลยไหมตายแต่จะฆ่าช้างสักตัวหนึ่งวางแผนกี่วันน่ะ โอ้โหกว่าจะไปเตรียมตัวหาซื้ออุปกรณ์มาจะล้มมันยังไงวิธีการต้องยิงจากซองต้องซองจากตรงไหนอกุศลมันนอนเนื่องในใจหลายวันเพราะนั้นมันอยู่ที่อกุศลที่มันฝังนอนเนื่องอ่ะมันฝังนานขนาดไหนเจตนาที่มันเข้าไปตั้งอาศัยมันตั้งอาศัยอยู่นานขนาดไหนการทำซ้ำทำซ้ำบ่อยๆจนเกิดความเคยชินไหมแต่ขึ้นชื่อว่าการฆ่าปาณาติบาตเป็นการฆ่าสัตว์ด้วยกันทั้งสิ้นยังไงก็วิบากอย่างเบานำมาซึ่ง การอายุสั้น หรือโรคภัยไข้เจ็บมากวิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเราจำไว้นะการทำผิดศีลห้าห้าข้อนี้วิบากอย่างเบานะการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออายุสั้นหรือโรคภัยไข้เจ็บมาก การลักทรัพย์วิบากอย่างเบาเนี่ยเป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งโภคทรัพย์หรือการเสียเงินเสียทองวิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามคือการไปเอาสามีภรรยาคนอื่นเนี่ยมาเป็นของเราไปแย่งเขามาอย่างเงี้ยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาตวิบากอย่างเบาของการพูดโกหกพูดสิ่งที่ไม่จริงวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อมีการเนี่ยที่จะมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริง วิบากอย่างเบาของการดื่มสุราเป็นไปเพื่อความวิปลาสหรือความเป็นบ้า ดังนั้นคนกินเหล้าเมาอ่ะมันขาดสติมันก็จะมีความเป็นบ้าหน่อยๆใช่ไหมมันนึกจะพูดอะไรก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยนะเนี่ยเรียกว่าวิปริตหรือความเป็นบ้าเกิดขึ้นในขณะที่กำลังดื่มสุรา มันกล้าพูดไงมันขาดสติไงนำไปสู่ความประมาทนี่วิบากอย่างเบานะวิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อการกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นไปเพื่อการไปเกิดเป็นเปรตวิสัยนี่สามคติด้านล่างเรียกว่าทุกขติ เพราะนั้นอย่าไปทำนะมันมีวิบากของมันดังนั้นบางคนเนี่ยทำวิบากแบบนี้มาในอดีตชาติปัจจุบันชาติเวลาเขาเกิดมา โรคภัยไข้เจ็บมากเช่นอะไรลิ้นหัวใจรั่วแต่กำเนิดพวกเนี้ยมีกรรมเก่าติดตัวมาเกิดมาก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บเลยเข้าใจหรือยังว่าทำไมบางคนเกิดมาป่วยเลยพิการง่อยเปี้ยเสียขาปากแด่งเพดานโหว่มันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดใช่ไหม สติสัมปชัญญะไม่สมประกอบเช่นพวกออทิสติกต่างๆพวกนี้จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหมดเนี่ยเพราะวิบากอย่างเบาคือเคยทำปาณาติบาตมาในอดีตชาติจึงทำให้ในชาติปัจจุบันเขาเนี่ยต้องรับผลของการกระทำนี่เรียกว่ากรรมเก่ากายเนี่ยคือกรรมเก่าของเธอทั้งหลายหน้าตาเราดีๆแบบนี้นะเกิดจากการที่เราทำบุญอย่างละเอียดละออมาคือถวายของอันปราณีตให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือการที่เราผิวพรรณดีเนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยรู้จักไต่ถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลแล้วเราจะได้หลีกเลี่ยงจากการทำหรือเข้าไปในทำในสิ่งนั้น อะไรที่ทำให้เรามีหน้าตาอันสวยงามเช้งกระเดะแบบนี้เพราะเรารักษาศีลห้าเป็นประจำ